ครับแล้วอันนี้ก็เป็นเครื่องปั๊มก้อนสบู่นะครับเครื่องอัดสบู่เครื่องปั๊มสบู่ครับอันนี้ก็เรียกว่าครบเซตกันเลยก็แล้วกันนะครับ วิธีดูง่ายๆนะเดี๋ยวนะอึ๊บ ก็แค่นี่ครับเอาสบู่ใส่ตรงเอาสบู่ที่เราเตรียมไว้นะครับจะเป็นสบู่ก้อนเศษสบู่หรือสบู่ต้นแบบที่เราเตรียมไว้นะครับก็ใส่ตรงนี้ครับแล้วตรงนี้จะเป็นมือหมุนนะฮะอันนี้เป็นแบบมือนวลครับ ดูระยะไกลครับหมุนแล้วมันก็จะปั๊มกันไปอย่างเงี้ยครับมือหมุนมือหมุนมือหมุน ครับเนี่ยครับปั๊มไปเวลาเราปั๊มเสร็จปุ๊บเนี่ยครับเวลาเนี่ยปั๊มหนึ่งก้อนยกขึ้นมา มันจะมีเท้าเหยียบนะครับเท้าเหยียบตรงเนี้ยเพื่อดันสบู่ออกนะฮะนี่ฮะเห็นไหม นะฮะดันสบู่ขึ้นมา ครับเนี่ยครับปั๊มหนึ่งก้อนปั๊มปั๊มปั๊มเข้าไปเสร็จแล้วยกขึ้นมาดันสบู่ออก ครับนะฮะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับเครื่องปั๊มสบู่ โอเคครับคงจะพอเข้าใจกันเนาะ นะครับ อันนี้จะเป็นโต๊ะทำงานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คือมันต้องไปแบบนี้มันเป็นสินค้าชิ้นใหญ่นะครับ มันเป็นสินค้าชิ้นใหญ่ฮะ ก็อาจจะระเบกันตามสมควรนะครับมันไม่ลื่นก็อาจจะระเบกันไป พิมพ์นี่ต้องสั่งกันต้องสั่งต้องบอกกันนะครับ70 กรัม80 กรัม100 กรัม50 กรัม ครับมันต้องบอกกัน นะครับมันต้องบอกกันเพราะไม่งั้นมันก็ไม่รู้ว่า คุณต้องการทำสบู่ ขนาดกี่กรัมครับมันสั่งได้พิมพ์นี่สั่งแยกได้นะครับ แต่ต้องใช้เวลาเลยละครับผม <laughs> เนาะอันนี้ก็คือใครสนใจเกี่ยวกับการทำสบู่แบบมาตรฐานครับพิมพ์ก้อนกลมก้อนเหลี่ยมก้อนรีคุณต้องสั่งครับ หรือมีแบบมาให้แล้วมันสั่งได้ไง มันกำหนดได้ตัวคุณเองนะครับตรงแม่พิมพ์เนี่ยครับแต่ว่าขนาดมันก็จะเท่านี้แหละถ้าสั่งก้อนใหญ่ก้อนกลมแม่พิมพ์มันก็จะใหญ่ขึ้นตามขนาดที่คุณต้องการก้อนกลม70 กรัมก้อนกลม100 กรัมอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ สามารถสั่งระบุได้นะครับแต่ต้องใช้เวลานะครับมันไม่ใช่ว่าแป๊บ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 เสร็จ ก็คืออันนี้พ่นสีนะซื้อจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวพวกเนี้ยมันเป็นมือสองครับ ครับผม เนี่ยฮะ แต่มือสองที่เอามารีวิวเอามาทำใหม่ครับผม มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรแล้วครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กหล่อเหล็กพวกเนี้ย ใช้ไปใช้ไปมันก็ไม่เป็นอะไรหรอกครับมันไม่สึกไม่หลอไปยังไงมันมีจาระบีมีอะไรต่ออะไรแต่แม่พิมพ์เนี่ยเราต้องทำใหม่ครับเพราะฉะนั้นมันจะช้าตรงการทำแม่พิมพ์นี่เอง นะฮะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนจะซื้อกี่กรัม ก้อนไหนทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสก้อนกลมเล็กก้อนกลมใหญ่เพราะฉะนั้น ก็ต้องใช้เวลาทำงานนะครับไม่ใช่ว่าโอนตังปุ๊บอาจจะได้อีกสักประมาณ20 วันอย่างเงี้ยครับผม ว่าจะทำโต๊ะว่าจะประกอบกันเสร็จพวกนี้มันไม่มีขายครับสำเร็จรูปนอกจากเราทำขึ้นมา ก็เข้าใจกันตามนั้นขอถ้าใครสนใจ ก็ขอคนที่รอรับได้รอได้นอนรอได้นอนรออย่างใจเย็นนะครับ เพราะว่างานแต่ละชิ้นมันก็ต้องเกิดขึ้นมาจากการทำงาน ประกอบชิ้นส่วนกันเข้าไป ครับอันนี้คือเครื่องปั๊มสบู่แบบ นะครับ เอาสบู่ใส่เข้าไป ส่วนเวลาวัตถุดิบก็คือสบู่มันก็จะต้องก้อนใหญ่กับพิมพ์นิดนึงครับผมถูกไหมฮะ แล้วก็อัดปุ้งเข้าไปหรือจะใช้เศษสบู่ก็ได้ครับลองเอาเศษสบู่มาปั๊มดู ผมก็จะยังมีอยู่ในหลักกล่องนะครับแต่คงไม่ต้องเนาะ จริงๆแล้วผมทำ ต้องบอกว่ามันเป็นเอาคุยกันดีกว่าเป็นสินค้ามือสองดีกว่าสบายใจกว่าครับบอกไม่ได้บอกว่าสินค้าใหม่นะ สินค้าเป็นสินค้ามือสองสภาพอาจจะไม่ได้พ่นสีอะไร ก็คือจริงๆที่เราทำอ่ะมันก็คือเราไม่ได้อันนี้เราทำเพื่อมาถ่ายรูปเฉยๆแต่สินค้ามือสองก็คงเข้าใจว่ามันผ่านการใช้งานมาแล้วครับผม ฮะ บางทีมันมีทั้งบล็อกทั้งพิมพ์มาแล้วก็จะดูว่าเราก็จะประกาศขายตามนั้นแหละครับบางทีมีบล็อก80 กรัมก้อนกลมมาอย่างเงี้ยครับเราก็เอา ฮะ เพราะว่าบางคนก็เติบโตมาจากการใช้มือ พอกิจการเจริญรุ่งเรืองก็ขายบกมือทิ้ง เอาไปใช้แบบ pneumatic หรือระบบลมแทนก็อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็พัฒนาขึ้นไปก็ขายชิ้นเก่าออกมาครับผม ก็คงเข้าใจกันตามนี้เนาะสวัสดีครับ